โอ้โห สุดยอดมาก very good. I come from Thailand. <laughs> I come from วังหินลาด I come from วังเจริญ ไป
ไม่ใช่ I am from Thailand.
เอามันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือน
I come from Thailand.
I come from อ่ะ I come คือ
เออ
เอาไว้ใช้กับคนที่ถาม
เออไปทีนี้เดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอเราขากลับเราไปกลับตอนนี้เราจากที่เรายืนอยู่ครับหาดทรายตรงนี้ เราจะเดินกลับเข้าฝั่งครับ พอแล้วไปเรื่อยๆลูก ระวังระวังไปเรื่อยๆ ใช้เวลาหน่อย ใช้เท้าจิกเอานะ นี่ครับ จะให้ดู สวยมากจริงๆ สิบนาทีหรือเราจะเดินไปถึงวะเนี่ย เราจะถึงฝั่งเปล่าชุบชุบชุบจุบจุบน้ำใสๆไป ไปเรื่อยๆไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เอาเกาะแขนพ่อไว้เกาะแขนพ่อไว้เกาะดีๆโอ้ยกลับด้านนี้มันอัตโนมัติเลยใช่ไหม
อืม
เหยียบอะไรวะ น้ำสุดเท้าพอดีใช้ปลายเท้าจิกพื้นนะครับ ให้ลูกเกาะ เวลามีคลื่นก็จะประมาณ ปากเราพอดี เราเตี้ยหน่อยไม่เหมือนฝรั่งฝรั่งสูง
ฝรั่งยังผมหยิกเลยทำไมหนูจะทำไม่ได้ล่ะ
เอาอันนั้นธรรมชาติเขาเขาไม่ได้นี่
ก็หนูอยากผมหยิกอ่ะ ผมหยิกมันมีเสน่ห์
เกาะดีๆเกาะดีๆ เกาะดีๆเกาะดีๆ
กระดีดี กระดีดี เกาะดีดี ดีดี
ก็ เออ
ลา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  ลาลาลา ลาลาลา
เรามีเกาะ
ดี ซาดาดาดาซาดาซา
โอ้ย โอ้ยลำบากลำบน ฝรั่งนะอิจฉา แฟนกัน เห็นไหม เข้ามาด้วยกัน
No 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 no
โอเค เอ้ย เอ้ยกำลังโอ้ย เมื่อไรจะเข้าฝั่ง เออ มุมนี้ตื่นแล้ว มุมนี้ตื่นแล้วเออ อ่ะไปเดินแล้วเองได้ไป ตื่นแล้ว ซีแพน เห็นไหมซีแพนเครื่องบินส่วนตัว
เครื่องบินน้ำ
ก็นั่นแหละเขาเรียกซีแพน เครื่องบินน้ำอะซีแพนภาษาอังกฤษก็ว่าซีแพน
ในพ่อถ้าเกิดว่าพ่ออยากขี่เครื่องบินน้ำนะพ่อก็ไปโหลดเกม FiveM มาเล่นในคอมแล้วพ่อก็ไปบินเลย
อ่ะมันก็ไม่เหมือนเรานั่งของจริง
มันก็มีเกมแบบที่เราสามารถนั่งแบบของจริงได้ ถ้าพ่ออยากได้สมจริงมากกว่านี้พ่อก็ต้องเสียเงินซื้อ
อืม
เกม สมจริง
แม่แม่ขึ้นฝั่งไปถึงแล้วเหลือแต่เราไหม โอ้ อ่า ดูฝรั่งเขาหยอกกัน ไอ้มีความสุขนะเอาเลย ไอ้ หามเอ้ยคุณนะกอดกันอยู่พุ่น มีความสุขหลายเนาะ
อุตส่าห์นั่งเครื่องบิน first class มา
เอา เอาเราฟังมารู้เรื่องแล้ว กี่นาที
แล้วภาษารัสเซีย
กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้เราเดินมา เราเดินมาหกนาทีแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนเนเน เนเนเน เนเนเน
ใกล้แล้ว
เนเนเน
นี่ เดินมาฝั่งนี้ตื้นตื้นขึ้นมาหน่อยนิดนึง
เนเนเน
แต่น้ำใสมากเลยอ่ะ อยู่อยู่บนฝั่งมันมีปลานะ บนฝั่ง
ปลาย่า
ไม่ใช่ปลาเหมือนเหมือน เหมือนปลาทูเลยแต่ไม่ใช่ปลาทู
ปลามังกร
ไม่ใช่
ปลามังกร
พ่อเห็นอยู่ มันปลา ปลาอะไรไม่รู้
ปลามังกร
ไม่ได้เอาแหมาจากบ้านเลย เอา
ปลามังกร
เอาแหมาแล้วหว่านแห
ปลามังกร อยากกินปูที่เขาแกะแล้ว
เดี๋ยวไปหาก่อน มีไหมไม่รู้ที่นี่
ที่มันเป็นกล่องกล่องแล้วเขาก็แกะ
มันมีแต่อาหาร เออ
ไว้ให้กินน่ะพ่อเคยกินไหม
มีแต่อาหารอิสลาม
ที่มันเป็นปู
เมื่อเช้าพ่อกินไข่
หนูถามว่าพ่อเคยกินไหมอันที่เขาแกะแล้วเขาก็จะวางไว้ในกล่องอ่ะ
ไข่อะไรไม่รู้ เอาแต่หาแล้วมันหาไม่มีเดี๋ยวเราเดินขึ้นเราขึ้นฝั่งไปแล้วเราก็ไปเดินตาม
สั่งเซเว่นไม่ได้เหรอให้เขามาส่ง
หาร้านอาหารมันไม่มีเซเว่นมันมีแต่ shop แถวเนี้ย ที่พ่อพาไปดูไง เห็นไหม
เราก็
ที่พ่อที่พ่อพาไปดูอยู่ตรง
ยัง
มาเล่ที่เรารอเรือ
ก็
มันยังมีกะทิ
บินไปซื้ออยู่ไทยไม่ได้เหรอ
มันยังมีกะทิชาวเกาะกับอร่อยดีอยู่เลย
ไปบินไปซื้ออยู่ไทยไม่ได้เหรอแล้วก็กลับมาใหม่ ซื้อมาสิ
เงินนะมีไหม
มีเป็นดอลลาร์เลยนะ
อ่า นั่นน่ะโอ้ย ข้างบนศาลาเรามาช้าไปฝรั่งมันจองเต็มหมดแล้ว เราก็ได้นอนใต้ต้นมะพร้าวนั่งใต้ต้นมะพร้าว
เหมือนชาวเกาะนี่แหละ
อาหมวยชาวจีนกลับอย่างวะ อาหมวยชาวจีนอ๋อยังไม่กลับนั่ง
เจ๊จีนกับ
อาหมวยอาหมวย อันนี้ เข้าฝั่งมากี่นาทีแล้ว แปดนาทีแล้วโอ้แสดงว่านานเหมือนกันนะเนี่ยประมาณ ประมาณร้อย ประมาณร้อยกว่าเมตร วัดจากระยะสายตา จากนู่นมุมที่เขายืนอยู่ตรงนู้น ที่เราที่เรามา ตรงนั้นจะหาด sandbank sandbank เล็กๆแต่ถ้า sandbank sandbank ของ Maldives เลยเราต้องซื้อทัวร์ไป กะว่าจะซื้อทัวร์ไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวต้องเดินเลาะดูก่อนไปต่อราคาก่อน เนี่ย มาแล้วใกล้แล้วอีกประมาณสักสิบห้าเมตรเราก็ถึงฝั่งแล้ว โอเค โอ้ยถุงเปียกแล้ว โอเคเข้าฝั่งแล้ว มีน้องน้อยฝรั่งด้วย โอเค ถึงแล้ว ในที่สุด ใช้เวลาสิบ เกือบสิบนาที โอ้เกือบเยอะ เข้ามาถึงฝั่งเออ